ความว่าเขาระงับอะไร กินข้าวแล้วกันค่ะใครยังไม่กินข้าวก็มาเด้อขอบคุณค่ะหัวใจรัวๆขอบคุณมากมาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ9 ล้านดวงใจด้วยค่ะ กินข้าว ข้าวเช้าตอนเที่ยง ก่อนเที่ยง แล้วข้าวเที่ยงก็จะบ่าย 2บ่าย 3มาค่ะอร่อยอร่อย ขอบคุณค่ะหัวใจรัวๆ กินปลาดุกย่าง ไก่ย่าง มาแตงโม ขอบคุณนะคะ หัวเราะรัวๆมาเลยนะคะ ขอบคุณมากมายขอบคุณ7 ล้านดวงใจค่ะ ทำช่องหรือเปล่าคะนะฟีฟ่า มีช่องหรือเปล่า คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปเจ๊ตุ่มเด้อเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเยียน ขอบคุณค่ะหัวใจรัวๆ เออนะ ข้อความอะไรโดนซ่อน ภาษาอังกฤษ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love โทรศัพท์ร้อนเกินไปจะปิด hotspot วะสั้น ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอทุกคนมีความสุขสดชื่นสมหวังร่ำรวยเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะขออนุญาตลงเวทีค่ะขอบคุณมากมายค่ะ เขาบอกเอา15 นาที ขอบคุณค่ะขอบคุณ2 ล้านดวงใจ2 ล้านไลค์2 ล้าน love เอาขออีก11แล้วใช่ไหมขออีก4 นาทีเอา15 นาทีนะ มาค่ะพี่น้องกินแตงโมอร่อยหวานหวาน แตงโม อันนี้ก็ถูกหน่อยนะ ซื้อ3 ลูก 50ลูกขนาดเนี้ย ลูกใหญ่มาก หวานแล้วก็แดงดีด้วย บอกว่าเป็นแตงโมน้ำหยด เหลือคำหนึ่งกินให้หมดก่อนนะคะข้าว แค่เม็ดแตงโมออกก่อนพี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน2 นาที ขึ้นให้เป็น15 นาที โอ้ยลืมทำไฮไลท์พี่น้อง